สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอครับ
KPN Live สดแสบซี๊ดติดขอบจอ วันนี้คุณแบบกระแทกก้นคุณไม่แรงเลยอะ
ทำไม อ่ะ
พอแล้วไม่ใช่นั่น
โอเค
วันนี้นะคะก็มาอยู่กับป๊อปแอ๋มค่ะ
ครับ ครับและเพิร์ทครับ
นะคะ วันนี้เราสองคน
วันนี้สลึมสลึมสลือ
ทำไม
ป่วย
ป่วยคือใช้ร่างกายหนักไงเรื่องของเรื่องไปเที่ยวจริงหรือเปล่า
อากาศ
ไปเที่ยวทะเลเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างกลับมา
ไม่มี
หรอ
ไปแบบไปเจอลมแบบเจอน้ำเจออะไรอย่างเงี้ยเอาเถอะ เดี๋ยวก็หายนะโอเค
นะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยวันนี้นะเราก็ยังคงมีเรื่องราวนะคะของเหล่า
มา
KPN นะคะที่เขาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในการแข่งขัน
ใช่เลย
ซึ่งตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายแล้ว
แล้วเมื่อวานรู้สึกว่าทั้งสองคนที่ตกรอบไปล่าสุดก็มาพูดคุยกันแล้วก็คือโด่ง
ใช่ น้องโด่งน้องโด่ง
กับบีใช่ไหม่
ใช
ก็ก็
แต่อยากจะบอกว่า2คนนี้คราวที่แล้วเนี่ยเขาทำไว้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
น้องโด่งนี่แบบวิวัฒนาการพัฒนาการของเขาคือแบบก้าวกระโดด
วิวัฒนาการ โด่งวิวัฒนาการนี่คือวิวัฒนาการยังไงแบบตัวใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แหมใช้คำผิดนิดหน่อย
มีปีกมีปีก
ฮะ
มีปีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น้องดูแบบขี้อ้อนขึ้นน้องดูโตขึ้นน้องดูแบบพูด
อ๋อ พัฒนาใช่ไหม
ชัดขึ้นน่ะเข้าใจปะ
อ๋อคือจะด่าเขาว่าเขาพูดไม่ชัด
ไม่ใช่เราไม่ได้จะว่าอะไรเขาเลยแฟนคลับเขาดูอยู่เยอะอย่าสิ
นะฮะ ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นสองคนที่เก่งจริงๆนะ
เก่งมากเก่งมากนะ
ใช่เลยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพบกับสองคนที่ยังเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องมาไฟกันบนเวทีแน่นอนนะครับก็ค
ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่า ขืวัญ
อ ขวัญ
กับน้ำหวาน
แต่ว่า
แต่ว่า
เพราะว่าเพิร์ทป่วยวันนี้น้ำหวานเลยป่วยด้วย
โอ้
เกี่ยวว่า
ไม่เกี่ยวเลย เขาไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับคุณแล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าคุณป่วยกับเขาหรือเปล่า
เอาจริงเหรอ เอาเหรอ
แต่ว่าวันนี้นะคะน้ำหวานมาไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวน้ำหวานเนี่ยเขาจะ
ครับ
phone in say hello มาคุยกับเราที่รายการสดๆเลยแต่ว่าวันนี้ขวัญมา
จ้าจ้าดีใจของนอกหน้าอีกแล้วครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกับฝันแน่นอนนะ
ใช่แล้วอ่ะ
มาย้ำกันอีกหน่อยว่าสามารถมาพูดคุยกับรายการเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
SMS นะครับพิมพ์ KPN ตามด้วยข้อความส่งมาที่
ค่ะ
4806789 นะครับหรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้องเลย ค่ะ
Twitter Facebook นะครับ Pop Live TV แล้วก็ Instagram pop_tv ครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยวันนี้เนี่ยเพอจะเนืองๆหน่อยต้อนรับวันฮาโลวีน
เนือง
คือแบบว่าพูดแบบยันยาน
ฮาโลวีนอ๋อใช่ใช่อีกไม่กี่วัน
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามานะคะโหวตให้กับ2คนสุดท้ายได้นะ
ครับ อืม
เออนั่นก็คือ KPN
ตอนนี้คือ KPN 1
1 กับ KPN 10
8
เออฮะ
10เหรอ
10 ถูกแล้วจะทำให้เราตกใจ
เอาเหรอ
นี่ 8 อะโด
อ๋อเออใช่ 8โดง
เออ
โอเคโอเคโอเค
คือจะบอกว่าเป็นคนแรกกับคนสุดท้ายอ่ะ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้แบบ
battle กัน
อยู่รอดคนสุดท้ายของแต่ละสีด้วย
ใช่เป็นตัวแทน
ไม่ว่าจะสีแดงกับสีน้ำเงิน
ถูกต้องนะคะยังไงก็โหวตเข้ามาได้เลยนะพิมพ์มานะคะ
อืม
KPN 1 หรือว่า 10 นะคะส่งมาที่
ครับผม
4111955
ใช่เลยนะแล้วก็เหมือนเดิมใครอยากไปดูสดๆนะครับสำหรับเสาร์นี้เป็นวิกสุดท้ายแล้วนะก็อยากให้ไปดูกันนะครับพิมพ์ทีส่งมาที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
4111955 เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอน
ถูกต้องเลย ใช่แล้วเจอชัวร์ๆเลยยังไงเราก็จะไปแล้วขอบอกว่าสำหรับวีคนี้นะคะนอกจากที่จะเจอขวัญเจอน้ำหวานแล้ว
นะ ว่า หืม เจอใครอีก
แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดที่เขาแบบว่าออกจากการประกวดไปก่อนเนี่ยก็กลับมาขึ้นเวทีพร้อมกับรุ่นพี่เยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ อืม ใช่เลยคือน่าจะขนมาทั้งหมดเลยประมาณ200คน
อืม ใช่ เยอะไป
<laughs> เยอะไปอ่ะ
<laughs> พี่เพิร์ดก็ไป
ไป
พี่เพชรก็ไป
ไป ไป พี่แอมก็ไป
พี่แอมก็ไปพี่แอมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแต่พี่แอมก็จะไป
<laughs> โอเค
นะ
นะ
ค่ะอ่ะนั่นแหละยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะได้กลับมาคุยกับขวัญแน่นอนตอนนี้เขานั่งรอเราอยู่แล้ว
เออ ใช่เลย
นะกับรายการ KPN Live สดแสบซี๊ดติดขอบจอค่ะ
สดแสบซีดติดขอบจอครับ